นี่เราก็จะไปวัดดอนขนาก เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนนะครับ มากับ PCX บรรยากาศทางเข้าสวยร่มรื่นเย็นมากนะครับมีต้นไม้ สวยๆต้นไม้สีเหลือง ทางเข้ามาข้างในนะฮะตอนนี้แวะซื้อน้ำก่อน มีชาเขียวยังไม่ถึงวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่วัดดอนขนากกัน เส้นทางร่มรื่นนี่ฮะขี่เข้าไปข้างใน ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ10 กิโลจะถึงวัดแล้วนะครับ แวะซื้อน้ำก่อน เย็นนะอย่างกับทางเข้าอยู่กับต่างจังหวัดเลยนะอากาศดีมาก ทางเข้าจะมี ของขายนะฮะ ถึงแล้วนะครับวัดดอนขนานเดี๋ยวเราจะพาไปชมข้างในความงดงามข้างในกันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลอดโบสถ์ พาลอดโบสถ์กันนะครับ อึ๊บ <laughs> ทำไมมันจับ <laughs> โอ้ย ที่รอดก็จะเป็น เหรียญติดอยู่นะ แล้วก็จะรอดแบบนี้แหละ <laughs> คานออกไป พอคานมาเสร็จแล้วก็มาโผล่อีกที่หนึ่ง บรรยากาศสงบมาก วันนี้มาวันธรรมดาคนน้อยนะครับ แต่ถ้าคนเยอะก็ต้องมาวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ คนเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกที่หนึ่งฮะ มีความงดงามมาก ก็จะร่มรื่นนะ มีจุดมุมถ่ายรูปเล็กๆ น่ารักมีหมีแพนด้าด้วย
เจ้าแม่ตะเคียนเนาะ
แม่แพนด้า ตรงนู้นก็จะเป็นขอโชคขอลาภเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ มาขอกันได้ ขอพรกันได้นะครับ
สวยมากเลยดูดิ
สวยมากเลย งดงามจัง เจ้าแม่ตะเคียนสวยมากอ่ะดูดิ
นู่นเจ้าแม่อยู่ข้างใน
รูปปั้นสวยด้วย
ใช่ไหม มีร่มด้วย
มีรูปปั้นน่ารักนะ มีร่ม
ร่มนี่ให้ยืมใช่ไหม
<laughs> มีร่มด้วยนะ ร่มให้ยืมหรือเปล่าไม่รู้
เดินเสร็จแล้วก็เอามาคืน
นี่จะเป็นรูปปั้นไอรอนแมน สวยนะ แล้วก็จะมี ฟักทองนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ฟักทองกัน บ้านฟักทองหรือเปล่า ลอดเข้าไปในนี้ อึ๊บ นี่
ทำบ้านแบบนี้
โอ้เย็นมากเลยนะ เข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าเย็น
แล้วนี่ยังมีฝนเลย
บ้านฟักทอง
โอ้ย น่าอยู่อ่ะ ทำบ้านแบบนี้ก็ดีนะเนี่ย มา ถ่ายแบบนี้
ผนังฟักทองจะเป็นรูปปั้นพญาเลยรูปเพ้นพญานาค งดงามมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ที่ถ่ายรูปสวยนะครับ ที่ชอบมาก็จะถ่ายรูปได้ สวยมาก จุดไฮไลท์เลยนะครับตรงนี้
แต่ว่าข้ามไม้
มีเป็นพญานาครูปปั้นสวยมากเลยนะฮะ งดงาม เดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำพญานาค
เราเดินเข้าหรือเดินออกเนี่ย
บรรยากาศสวยมากเลยครับ นี่มีพระแก้วมรกตด้วยนะครับพระแก้วมรกต สวยงามมาก
ทำยังไงให้อยู่ข้างใน
อันนี้เป็นลูกแก้วพญานาค
สวยเนาะ เราแต่งได้ เลย
นี่บรรยากาศถ้ำพญานาค เดี๋ยวเราจะออกถ้ำไปถ่ายวิวที่ป่าสนกัน
น่าจะมีป้ายชื่อบอกเนาะ น่าจะมีป้ายปักตรงนี้
งดงามมาก นี่นะงดงามมากนะพญานาค เดี๋ยวเราออกมาจากถ้ำวังพญานาคนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินเล่นป่าสน หน้าอีกมุมที่ถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปชมกัน
ครูมะน้อย นี่ครูมะมง
ข้างในวัดดอนขนาก มีป่าสนด้วยนะครับ หลังตรง ข้างๆวัดนะ
ข้างหลัง
ข้างหลังป่าสนสวยมากเลย ตรงหลังพญานาคถ้ำพญานาคนะครับ ตุ๊กตาเพ้น ลายผีเสื้อหลากสี ออกแบบได้สวย มีร้านกาแฟด้วยนะนั่งกิน บรรยากาศดีนะครับที่วัดดอนขนาบ วัดดอนขนาก นครปฐม ลมสวย วันนี้เราก็ออกจากวัดแล้วนะครับ ก็ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมฝากติดตามช่อง YouTube นะครับต้นมอเตอร์ไบค์พาเที่ยวนะครับ ตรงนู้นจะเป็นป่าสวยมากเลย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อ้าว <laughs>